สวัสดีค่ะ โอะมื่อโชเปอค่าทุกคน ตอนนี้แพทอยู่ที่แม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พาพี่ๆมาเที่ยวถ้ำแก้วโกมลค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากับเพื่อนทิพย์ค่ะ นี่เป็นคนขับรถให้เรานะคะ แล้วก็แพทอะนัดพี่แบงค์ไว้นะคะ ที่โทรคุยกันค่ะ เขาเป็นนักธรณีวิทยานะคะ ที่จะให้ความรู้แพทในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาพี่แบงค์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ น้องแพทใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่ค่ะ ที่เราคุยกันเลยจะบอกว่าพี่แบงค์เสียงหล่อมากตัวจริงก็หล่อมากเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วพี่แบงค์มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะเนี่ย
พี่กำลังมาดูข้อมูลครับในลำห้วยแม่หุครับ
อืม หนูยังไม่รู้เลยว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไร
เอ่อเป็นนักธรณีวิทยาครับก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับสำรวจทางด้านด้านหิน
ค่ะ
ด้านแร่ด้านเอ่อแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติครับศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม อืม
รวมทั้งเอ่อนำข้อมูลที่ได้เหล่านี้เนี่ยมาสนับสนุน
เออเออ
แหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นเนี่ยให้มีคุณค่าทางวิชาการมากขึ้น ก่อนที่เราจะไปจุดไฮไลท์นะ
ค่ะ
พี่จะพาน้องแพทเนี่ยไปดูว่าในห้วยเนี่ยที่เราเห็นมีแค่น้ำไหลมีก้อนหินเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
พี่แบงค์จะพาแพทไปดูใช่ไหมว่าข้างล่างมีอะไร
ใช่แล้ว ใช่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
โอเคไปกันไป
อันนี้คือที่พี่แบงค์บอกหนูใช่ไหมที่น้ำพุร้อนใช่ไหม
ใช่
อืม
พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เรารู้เลยว่ามันมีน้ำพุร้อนอยู่นะครับ
ค่ะ
ที่ที่เราสังเกตได้เนี่ยก็คือว่าไอ้ขาวๆที่เราเห็นใต้น้ำเนี่ย
ใช่ อันเนี้ยมันคืออะไรหนูยังไม่รู้เลยเนี่ย
มันเป็นพวกสาหร่าย
สาหร่าย
สาหร่ายใช่ที่มันจะไม่ได้ไม่ได้
กินได้ไหม <laughs>
<laughs> มันเกิดจากการที่น้ำผิวดินเนี่ยมันซึมลงไปใต้พื้นโลกตามรอยแตกอะไรเนี่ยพอมันซึมลงไปใต้ผิวโลกจนเจอหินที่ยังมีความร้อนอยู่มันก็เหมือนน้ำตัวนี้โดนต้ม
อือฮะ อืม ค่ะ อือฮึ
พอเราต้มน้ำเนาะน้ำมันก็จะเดือดมันก็จะมีแรงดันมันก็จะผุดขึ้นมาที่ผิวโลกอ่า
ค่ะค่ะ
ณจุดตรงนี้เนี่ยจุดกำเนิดของมันเนี่ยอยู่ตรงบริเวณริมตลิ่ง
อือฮึ
ข้างในนั้นเนาะแล้วชาวบ้านเขาก็ต่อท่อเพื่อเอามาใช้ตรงนี้จะได้สะดวกสบาย
ค่ะ ก็อยากให้บ้านแพทอะมีนะคะทุกคน เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะบอกว่าน้ำบ้านแพทก็คือแบบเย็นมาก ต้องต้มน้ำอาบเลยค่ะ
อีกหนึ่งจุดเด่นอันนี้เลยที่เรายืนอยู่เลยทั้งก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย
จริงเหรอ เนี่ยเนี่ยนะ
ใช่ ตรงนี้เนี่ยที่พี่จะชี้ให้ดูเนี่ยก็คือ ซากดึกดำบรรพ์พวกนี้ที่เราจะเห็นเป็นริ้วๆลักษณะคล้ายๆตาข่ายเป็นชั้นเป็นชั้น ตรงนี้เนี่ย
อือหือ
เขาเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์ของแบคทีเรียโบราณ
อ
อ่าหรือภาษาอังกืฤษเนี่ยเรียกว่าสโตมาโตไลท์
ม อือหือ
ไอตัวเนี้ยมีความสำคัญมาก ถ้าย้อนกลับไปนะประมาณสักสี่ร้อยกว่าล้านปี
โอ้โห หนูยังไม่เกิด หนูเป็นอะไรอะอะไรนี่กิ๊บปิ๊กกิ๊บปอย <chuckles>
ใช่ แบคทีเรียโบราณตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพวก สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน
อือหือ
บทบาทของมันเนี่ยมันสามารถสร้างออกซิเจนให้แก่ชั้นบรรยากาศโลก
โอ้
ที่คอยห่อหุ้มโลกจนทุกวันนี้เรามีอากาศหายใจเพราะว่าตัวแบคทีเรียโบราณตัวนี้
ก้อนหิน โอ้จริงเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
หลังจากที่มันตายลงเนาะก้อนหินที่มันตกทับถมที่มันเกิดอยู่ในท้องทะเลเนี่ยมันก็รักษาร่องรอยของพวกนี้เอาไว้จนกลายมาเป็นซากดึกดำบรรพ์ให้เราเห็นในปัจจุบันนั่นเอง
อือหือ อืม อืม
มาแล้วครับน้องแพทตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำแม่หุนะครับที่สำนักสงฆ์ถ้ำแม่หุเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย นะครับน้องแพทนี่ก็เป็นภายในถ้ำแม่หุนะครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นถ้ำที่น้องแพทเคยไปเที่ยวไปเห็นมาเนาะน่าจะเหมือนทั่วไปเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเลยเหมือนที่บ้านแพทเลยแต่ว่าของแพทอะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็อันที่เราจะไปก็คือถ้ำแก้วโกมลใช่ไหมคะมันแตกต่างกันยังไงพี่
ไฮไลท์ของถ้ำแก้วโกมลเนี่ยภายในถ้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเกิดลักษณะเนี่ยแตกต่างจากที่นี่จะไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะไปค่ะ
โอเคไป
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าเอ่อพี่ๆมาหรือว่าคนที่แบบอยากมาเที่ยวแล้วไปขึ้นไปถ้ำแก้วโกมลสามารถเอารถขึ้นไปได้ไหมคะ
เอ่อไม่ได้นะครับก็คือเพราะว่าบนเขาเนี่ยทางชันเนาะ
อืม
เราจะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวให้ข้างล่างการเดินทางเนี่ยนักท่องเที่ยวจะต้องจอดรถข้างล่างแล้วก็ใช้บริการรถของทางชาวบ้านของทางชุมชนขึ้นไปนะครับค่าบริการเนี่ยชาวไทยนะครับผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาทนะครับเด็กคนละยี่สิบบาทสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยคนละแปดสิบบาทเองครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ อืม อืมก็ถือว่าไม่แพงนะทุกคนคุ้มมากๆเลยค่าน้ำมันเราก็ไม่เสียคือแพทอะเคยมาตั้งแต่เด็กค่ะทุกคนแต่ว่าภาพเหล่านั้นอะเราจำไม่ได้แล้ว
ใช่ แล้ว ครับ
วันนี้มันคือวันที่ดีมากเราได้ความรู้จากพี่แบงค์เดี๋ยวพี่แบงค์เนี่ย
ยินดีครับ
เขาจะอธิบายให้แพทฟังค่ะแล้วก็พี่ๆก็จะได้เห็นนะคะว่าหินที่มันย้อยลงมามันมายังไงอ่าน่าสนใจกันไหมคะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยไหมคะโอเค
ครับ รับรองมหัศจรรย์แน่นอน
จริงเหรอน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอ้ใช่แน่ เกือบจะถึง
เกือบจะถึง
ถ้ำโกมลแล้วจะถึงจุดให้แล้วยังไม่ถึงยังมีอีกจุดหนึ่งครับตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดู
ยังไม่ถึงเหรอคะ ค่ะ โอเค
อันนี้คือเหมืองอุโมงค์ตอนนั้นอะสมัยนั้นเขามาสำรวจขุดเจาะเอาแร่ฟลูออไรต์
อืม
อ่าแร่ฟลูออไรต์คือตัวนี้เลยครับที่เราเห็นเป็น
อันนี้ใช่ไหมที่มันเด่นๆใช่ไหม
ใช่ที่เราเห็นเป็นชั้นๆอ่าตรงนี้สีเข้มสีจางสลับกันอันนี้แหละคือแร่ฟลูออไรต์เรารู้ไหมว่าแร่ฟลูออไรต์เขาไปใช้ทำอะไร
เออ ค่ะ ไม่รู้ค่ะเคยได้ยินที่เขาไปอะไรนะแปรงฟันอะหรือเปล่าใช่เดียวกันไหมสามารถไปใช้อันเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ ถูกต้อง ใช่
ใช่เหรอ
ใช่อันคือธาตุฟลูออไรด์เนาะฟลูออไรด์เนี่ยคือธาตุที่มันอยู่ในเป็นองค์ประกอบในของแร่ฟลูออไรต์ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปใช้ในการทำผสมในยาสีฟัน
อ๋อ อืม อื
อ่าเพื่อใช้ในการเคลือบฟันป้องกันฟันผุอ่านี่คือประโยชน์ของมัน
ม นี่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นความรู้ใหม่นะคะที่เราอยากอ่าบอกพี่ๆนะคะหรือว่าน้องๆที่แบบกำลังเรียนอยู่นะคะหรือว่าอาจจะแบบคือแบบเขาเรียกอะไรวิจงวิจัยทำอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่า ได้
อืม
ก่อนอื่นเนี่ยพี่จะพามาดูก่อนว่าถ้ำแก้วโกมลเนี่ยเขามีอะไรบ้างอ่าก็จะมีข้อมูลสรุปเป็นป้ายสั้นๆมีประวัติเนาะมีลักษณะภายในครับแล้วก็มีเอ่อแผนผังถ้ำทั้งในแนวอ่าแนวดิ่งแล้วก็แนวราบเดี๋ยวก่อนเข้าถ้ำนะครับเดี๋ยวเราเอาหมวกกันก่อนเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ค่ะ ต้องใส่ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องอ่าอันนี้หมวกสำหรับน้องแพทครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะแพทกำลังจะพาพี่ๆทุกคนเข้าถ้ำแก้วโกมลแล้วนะคะดูกันให้ดีๆนะคะว่าข้างในของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะใช่ไหมพี่แบงค์ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะไปเข้าไปกันเลยค่ะ
ใช่ ไป พร้อม
พร้อมมากค่ะ
เดินระมัดระวังหน่อยนะครับ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะแพทได้เข้ามาที่ในถ้ำแล้วนะคะเป็นโถงที่หนึ่งพี่แบงค์หนูจับอันเนี้ยมันรู้สึกว่าชื้นเหมือนมันเปียกเลยเพราะอะไรคะ
ใช่ใช่คือในถ้ำเนี่ยความชื้นอากาศมันจะมากกว่าข้างนอกที่วัดได้ก็อยู่ที่ราวๆแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื
อ่ามันก็จะมีไอน้ำเกาะเริ่มแรกจริงๆเนี่ยเขามาหาแร่ฟลูออไรต์แต่ปรากฏว่าเขาเข้ามาเจอถ้ำตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแร่ฟลูออไรต์กลับกลายเป็นแร่แคลไซต์
ม ค่ะ อืม
ที่น้องแพทเห็นระยิบระยับสีขาวเนี่ย
อันนี้เหรอคะ
อันนี้แหละใช่แต่ตอนนั้นนะยังไม่มีนะตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นหินที่เสี่ยงอันตรายเขาก็เลยต้องแบบช็อตกรีตพ่นปูนซีเมนต์เพื่อที่จะเพิ่มเสถียรภาพให้ผนังถ้ำไม่ให้หินมันถล่มลงมาตรงนี้เรียกว่าหินน้ำไหลหรือ
ค่ะ
flowstone มันเกิดจากการที่น้ำฝนหรือน้ำผิวดินเนี่ยมันซึมตามรอยแตกในหินบนเขาเนี่ยมันก็ละลายเอาแคลเซียมคาร์บอเนตในหินปูนนะ
อือฮึ
มาด้วยแทรกซึมมาตามรอยแตกเนาะแล้วก็
ค่ะมันก็แบบไหลค่อยๆไหลมา
ไหลใช่ไหลจากข้างบนไอตัวสารละลายเนี่ยมันก็จะตกผลึกให้แร่แคลไซต์อีกทีหนึ่งใช่แล้วก็จะกลายเป็นเนี่ยแร่สีขาวเนี่ยที่ประกายระยิบระยับแล้วกลายเป็นภาพที่แบบคล้ายน้ำตกเลย
อือฮึ ค่ะ ใช่ใช่สวยมากโอ้ตรงนี้คือแบบว่าสวยมากเลยนะคะพี่แบงค์
สวยมาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่โถงสองวิมานเมฆครับน้องแพท
ค่ะ คืออยากรู้พี่ อันเนี้ยคือมันเหมือนแบบเหมือนดอกไม้เลยใช่ไหมตรงเนี้ย
อ่าใช่
แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีอีกสีนึงอย่างเงี้ย
รูปแบบ ฟอร์ม มันเป็นแร่แคลไซต์ที่เป็นแบบผลึกแต่ละผลึก
อือหือ
อ่าตอนที่มันเกิดเนี่ยมันก็เกิดแล้วก็พอกกันสะสมไปเรื่อยๆจนมันได้แบบลักษณะคล้ายแบบกอปะการังหรืออาจจะแบบแล้วแต่จินตนาการอะแล้วแต่แต่ละคนจะมองเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนที่น้องแพทถามเมื่อกี้ว่าสีดำเนี่ยมาจากไหนไอ้ตัวเนี้ย่
ใช
มันก็เป็นแร่ธาตุตัวอื่นอาจจะเป็นจำพวกแมงกานีสหรือว่าพวกเหล็กที่มันมากับน้ำใต้ดินแล้วมันก็ไหลเข้ามาถ้ำแล้วมันก็ตกผลึกมันเกิดตามธรรมชาติภายในถ้ำเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลักษณะของถ้ำแก้วโกมลเนี่ยมันเกิดใต้น้ำอ่ามันจะไม่เหมือนถ้ำทั่วไปที่เป็นหินงอกหินย้อยเนาะมันอาจจะบ่งบอกได้ว่าระดับน้ำตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะสูงเท่าที่แร่แคลไซต์ที่เราเห็นเนี่ย
อือหือ อืม ค่ะ
เกิดอยู่เท่านั้นหลังจากที่สูงเกินกว่านั้นไปเนี่ยมันเลยไม่มีผลึกแร่แคลไซต์เกิดืขึ้นใช่ชื่อนี้เลยเหมือนว่าแบบเอ้ยเหมือนอยู่
อ ม อยู่บนสวรรค์
บนสวรรค์ปุยเมฆอะไรเงี้ยเลยได้ชื่อว่าเป็นวิมานเมฆ
จริง ค่ะจริงแต่ว่าทุกคนถ้าเข้ามาคือเข้าไม่ให้สัมผัสนะคะ
อ่า
ดูอย่างเดียวค่ะ มืออย่าแตะนะคะ
นะ
เพราะว่าเดี๋ยวของเขาจะพังนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
มีต่ออีกใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อืม
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
จริงเหรอคะเอ้ยน่าตื่นเต้นทุกคนอยากเห็นไหมคะว่าโถงที่สาม
ใช่ ไปต่อไปต่อ
สี่ ห้าเป็นยังไง ตามแพทมาเลยจ้าไปกันเรื่อยๆวันนี้แบบสู้มากเลยทุกคนเพื่อที่จะเอาความรู้มาให้พี่ๆทุกคนแล้วก็ในตัวแพทเองนะคะ
ไปไป ไป
ไปกันเลยค่ะ
เหนื่อยก็ยอมวันนี้
โอเคค่ะ อันนี้ก็สวยนะพี่
เป็นไง
สวยมากแล้วโถงที่สามเนี่ยมีความพิเศษยังไงพี่อยากรู้
โถงนี้เนี่ยน้องแพทดูข้างบนก่อนเลยครับ
อือฮึ
น้องแพทเห็นรอยเว้าต่างๆไหม
เห็นค่ะ
รอยเว้าพวกนี้ในอดีตตอนที่มันเกิดเนี่ยมันเคยเกิดอยู่ใต้น้ำมาก่อนเพราะว่าน้ำพวกนี้กัดเซาะชั้นหินเนี่ยจนมันขยายเป็นโพรงใหญ่ๆจนทำให้เกิดโพรงนี้ขึ้นมาแคลไซต์เนี่ยก็มาตกผลึกเกิดอยู่ในโถงถ้ำนี้
อืม อืม แล้วยังมีต่อไหมคะเนี่ย ยังมีลืมไปว่ามีมีแต่ว่ามันจะชันกว่านี้ใช่ไหมเห็นว่า
มีอีกมีอีกยังไม่จบ ใช่เราก็จะลงไปอีก
ความพิเศษของถ้ำที่เนี่ย มันจะลงไปชันไปเรื่อยๆ
ใช่ เพราะนี่เป็นถ้ำแนวดิ่ง
โอ้โห อือหือน่าสนใจมากทุกคนเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ
เราจะลงไปอีก
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างอีก ทุกคนเราทำเพื่อทุกคนเราทำได้ค่ะตรงนู้นอันนั้นก็มี สวยไหม ทุกคนคะ ตอนนี้แพทพาพี่ๆทุกคนนะมาถึงที่โถที่สี่แล้วนะคะ แล้วก็มีชื่อว่าผาม่านแก้วค่ะ เห็นไหมคะสวยมากๆเลยเอาไม่ใช่เหรอ
เอาไหมเอาไหม ม่านผาแก้ว
<laughs>
<laughs> จุดเด่นของโถงนี้เลยนะคือ
จริงเหรอคะ
ผลึกแร่แคลไซต์เนี่ยเต็มไปทั้งผนังถ้ำเลย
อ่าฮะ
แล้วมันยังค่อนข้างจะบริสุทธิ์ด้วยมันยังแบบไม่หมองนะครับ
ใช่ เออ
เราจะเห็นได้เลยว่าแบบมันขาวแล้วก็มีประกายระยิบระยับด้วยมันอยู่ค่อนข้างจะลึกลงมาเกือบจะสุดถ้ำแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเลยไม่ค่อยได้รับผลกระทบทีนี้ มันเลยคงความที่จะแบบสวยงาม
ยังสวยใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้อง
แพทว่าสวยมากๆเลยนะทุกคน เราไปดูโถที่ห้ากัน ว่าแบบจะสวยขนาดไหน ที่สุดท้ายแล้วนะ คือแบบเราลงมาชันมากๆเลยตอนเนี้ย คือลึกไปถึงข้างล่างเลยอะ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวใช่ไหม
อีกนิดเดียวจะสุดแล้ว
ไปไปกันค่ะ อยากเห็นก็ต้องไปกันเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ไปกัน โอเค
ค่ะ ว้าว เห็นไหมสวยมากเลยอ่ะ ดูสิ ดูแต่ตาสัมผัสไม่ได้นะคะทุกคนเห็นไหม โห ตรงนี้พี่แบงค์คือแบบว่าสวยมาก แล้วก็แพทอะสังเกตได้ว่า ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไม่เหมือนกันเลย
ถูกต้อง
แพทอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ มันคือแร่คนละชนิดกันอ่าส่วนใหญ่ในถ้ำนี้เป็นแร่แคลไซต์
อ่า อ๋อค่ะค่ะ อือฮะ
แต่ว่าที่น้องแพทเห็นเป็นแบบแท่งเข็มเนี่ย
ใช่
อันเนี้ยเรียกว่าแร่อาราโกไนต์
อืม
เป็นแร่ที่มีสูตรเคมีเหมือนกับแร่แคลไซต์นะเพียงแต่ว่ารูปร่างผลึกของมันเนี่ยเป็นคนละแบบกัน
อือฮึ
อ่า
อืมค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้แพทมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือชื่อ
เพลิดเพลินมณีบุภาครับน้องแพท
ค่ะ เพลิดเพลินสุดๆ จะบอกว่าว้าวมาก
ใช่สวยมาก
ตรงนี้คือแบบสวยมากๆเลยนะคะ มองไปทางไหนคือแบบเป็นสีขาวสุดๆสวยมากค่ะ
ถูกต้องใช่เลย ใช่
โอ้นี่ก็แบบสวยมากเลยอ่ะ
สวยนะ ใช่
เออ
เนี่ยดูตรงนี้นอกจากเราจะเห็นผลึกแร่แคลไซต์ข้างบนนั้นยังมีหินน้ำไหลที่ลักษณะเหมือนน้ำตกเลยน้องแพท
โห โห สวยมากเลยอ่ะทุกคน
ใช่
จะบอกว่า อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาค่ะ คือแบบว่านิ่งสักพักนี้ไม่มีอะไรคือแบบโห
เป็นไงเป็นไง
สวยจริงๆอ่ะดูข้างบนแล้วไม่พอแบบข้างบนเหมือนปะการังอ่ะ
เออเออใช่ไหม
ไม่
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะดูสิสวยมากเลย
นี่แหละ ใช่ ธรรมชาติมันแบบสวยงามมาก
เออสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ มันบริสุทธิ์มาก
อันนี้คืออะไรคะพี่แบงค์ไม่เคยเห็นเลยจะบอกว่าว้าวสุดๆค่ะทุกคนนี่ใช่ไหมตั้งแต่ในถ้ำเพชรไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้เรียกว่าหินงอกครับ การเกิดของมันเนี่ยน้ำที่หยดจากเพดานถ้ำเนาะ
โอ้ค่ะ
น้องเจนใช่มันจะค่อยๆหยดลงมาทีละหยดทีละหยด ถ้าช่วงหน้าฝนน้ำเยอะมันก็จะหยดไว มันก็จะเริ่มสะสม แคลไซต์เนี่ยมันจะตกผลึกอ่าแล้วก็พอกขึ้นมาพอกขึ้นมาทีนิดอ่ามันเลยเป็นหินงอก
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ยังมีการสะสมตัวอยู่เรื่อยๆ
สวย
ใช่
ค่ะ
น้องแพทจะเห็นเลยว่าแบบมันขาว มันสวยมาก
ใช่
มันมันดูมีความบริสุทธิ์มากเลย
ใช่ใช่ค่ะคือใครมาแล้วต้องเห็นก้อนนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ อันนี้แหละอยากให้รู้จักเลย
เออค่ะ
อ่า
เออน่าสนใจมากคือแบบอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะได้มาเที่ยวถ้ำแก้วโกมลค่ะแพทย์จะบอกว่าสวยมากๆเลยต้องมาเห็นด้วยตาถึงแม้ว่าเราจะถ่ายภาพออกไปหรือว่าแบบหมายถึงว่าถ่ายแบบวิดีโอนี้เนาะออกไปอ่ะมันก็ไม่ได้มันไม่มันไม่สุดเหมือนที่ตาเราเห็นนะคะใช่ไหมพี่แบงค์
อ่าอ่า ใช่แล้ว ดูกับตานี่แหละ
ใช่ มันจะได้แบบอยู่ในความทรงจำของเราแล้วว่าประเทศไทยของเราหรือแม่ฮ่องสอนของเรานะคะยังมีถ้ำสวยๆให้เราได้เข้ามาดูมาหาข้อมูลอะไรพวกนี้เนาะพอเราเข้าไปเห็นแม่น้ำไหมครับธรรมดามากเหมือนบ้านแพทเลยไม่คิดว่ามันจะมีแบบว่าความรู้เล็กๆน้อยๆที่มันแอบแฝงอะประทับใจที่ว่าแม่น้ำธรรมดาแต่เราไปกับพี่แบงค์เราไปกับพี่ที่แบบว่าเขาให้ความรู้เราอะคือเราได้เยอะมากๆตอนนี้เราไปใช่ไหมเราจะได้เล่าเรื่องให้ลูกฟังแพทไม่รู้เลยว่าบ้านเราอ่ะมีฟลูออไรด์ตัวนี้ด้วยอันเนี้ยที่เข้าไปผสมกับยาสีฟันเนี่ยเห็นไหมสนใจเอาไปแปรงฟันสักอันไหมเนี่ยขัดฟันเขาล้อเล่นค่ะทุกคนเป็นไฮไลท์สุดท้ายที่ประทับใจสุดๆทั้งวันคือแบบว่าประทับใจแล้วไม่พอมาแบบว้าวกับที่ในถ้ำแก้วโกมลค่ะทุกคนแต่ตรงเนี้ยคือมันน่าเสียดายที่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะทุกคนอยากให้ทุกคนอะได้มาดูด้วยตาตัวเองค่ะประทับใจสุดๆเลยค่ะบอกเลยทริปนี้ฝากติดตามช่องแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนด้วยนะคะแล้วก็กรมทรัพยากรธรณีด้วยค่ะถ้าอยากเห็นธรรมชาติแบบนี้นะคะบ๊ายบาย
Wow.